สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Tiny Gladiator นะครับผมซึ่ง คลิปนี้ เราก็จะมาเล่นจากด่านที่ 113 จนไปถึงด่านที่ 120 นะครับซึ่งมันก็ ไม่เยอะนะครับเพราะผมก็เล่นมานิดหน่อยแล้วเหมือนกัน ซึ่งสภาพก็ดาว 2 ดาวแบบนี้แหละครับ มันโหดมาก อย่างแรกผมอัพ skill ติดตัวก่อนผมจะอัพความเร็วเพิ่มสัก2ขั้นนอกนั้นความเสียหายหมดเลย แล้วก็ความเร็วครับ เทียบแล้วคือตัวผมน่าจะเร็วมากเลยนะนี่คือครับ เจ้านี่ก็คือแบบอู้ครั้งนี้ลุงมี ชุดเกราะใหม่ แล้วก็ดาบใหม่เนาะ ซึ่ง เอฟเฟกต์แทงหลัง damage คูณ2เหมือนเดิมอ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ดูสิเอฟเฟกต์ลุงมีเกือบทุก เอฟเฟกต์เลยจะไม่มีก็แค่ลด cooldown อ่ะไม่เป็นไร ไม่มีแต่ลุงก็เก่งเหมือนเดิมนะ จากที่เราได้เห็นลุงการแต่งตัวของลุงไปแล้วเมื่อกี้ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ดวงดียังไงนะผม ว่าดวงดีหรือไม่ดีกันแน่คือได้ชิ้นส่วนแอตแลนติสมา2อัน ของอาวุธนะครับแล้วไม่พอนะผมยังได้ของคุกกี้มาอีก2อันถ้าทุกคนอยาก ให้ผมใส่ชุดเกราะไหนก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับระหว่างแอตแลนติสกับคุกกี้ คือ เพชรผมเหลือน้อยเพราะว่าผมเอาไปเปิดหีบม่วงนี่เล่นนั่นแหละครับ เพื่อที่จะลุ้นชุดเกราะสิ่งประดิษฐ์ว่ามันจะได้ชิ้นส่วนของอันไหนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดเริ่มกันเลยนะครับต่อสู้กับเจ้า คอมปอส เจ้าคอมปอสปรากฏตัวในวันคริสต์มาสหรือเปล่าเองอะ ใครปรากฏตัวในวันคริสต์มาสพุ่งนี่นะอุ้ยอุ้ยยอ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 คุณไปถามดีๆเฉยๆมันเองไม่ใช่ปีศาจครัมปัสที่จับเด็กใช่ไหม ครัมปัสมันชอบจับเด็กดื้อนะใครจะไปจับเราฉันอยู่ในแอตแลนติสมาหลายปีแล้วนะ อุ้ย อุ้ย perfect ได้ไงอ่ะไม่อยากเชื่อเลย <laughs> อัศวินไม่รู้เรื่องเลย คัมปัสปีศาจจับเด็กดื้อในวันคริสต์มาส นอกจากซันตาคลอสให้ของขวัญก็ยังมีคัมปัสจับเด็กนะเนี่ย อู้เจอกับเจ้าคัมโปลีนะครับ จับดูสิเพื่อน มีเหยื่อมาให้ถึงที่ปลาหอกอุ้ยเฮ้ยเราอยู่เองอ่ะข้าไม่ใช่เหยื่อเนาะ เอามันเพื่อนฉันพยายามเอาอยู่อุ้ยผมไม่หลบหอกมาละเกือบโดนพายุเกือบโดนนะเนี่ยอุ้ยอีกแล้วไปกระโดดหาหอกมันนะ นี่เดี๋ยว ผมเอามันตัวแรกก่อนเลย เอาสามดาวของข้าคืนมาเอาสามดาวว้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ขอสามดาวคืนก็ไม่ได้ รู้สึกแย่ชะมัดเลยอ่ะ พอมาหลังๆแล้วมันดูไม่ค่อยโหดนะครับเรามาเล่นหอคอยนรกกันดีไหมไม่ผม สู้กับเจ้าฟูทูโร่ พลังแห่งฟูทูโร่หอกวีรบุรุษสายฟ้าฟาดอู้ลุงกระดาบวีรบุรุษสายฟ้าฟาดเหมือนกันอุ้ยติดคริด้วยเองนี่มันคริแรงนี่ ลุงก็ใช่ย่อยใช่ย่อยจริงๆลุงใช่ย่อยเลยแต่ลุงย่อยไม่ได้เนาะเพราะลุงแก่หนังเหี่ยวด้วย ใครบอกว่าผมจะกินลุงอ้อยชะงัก ดูซิว่าลุงจะทำอะไร ลุงก็จะว่าไปจ้วงหลังเองแล้วก็ตีเองแบบนี้ไงล่ะ ง่ายมันปอกกล้วยไหมล่ะ เจอตัวเดียวคือมันเล่นง่ายนะครับแต่ถ้าเจอสองตัวแล้วคือแบบ ยากมากเลยยากมากจริงๆอ่ะ โอ้ซิมเบอร์ ดูสิ เหยื่อใหม่ ผมเอาตรงๆผมต้องเอาตัวมือสังหารให้ตายมันจะแบบนี้แหละครับคือมันเล่นยากแบบนี้แหละครับยากมากๆเพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่มันป่วนประสาทเรา นั่นก็คือเจ้าตัวดาบคู่นี่แหละครับคือผมต้องเอามันก่อนเลย แต่ไม่เป็นไรดาบเรา damage แรง กว่ามันหรือเปล่านะ เราซัดไปแล้วหนึ่งตัวครับ อุ้ยนี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทำร้ายเพื่อนฉันใช่ไหม แต่ลุงก็จะจัดการเองเหมือนกันล่ะ เจ้ากระดูกน้อย สีฟ้าสวยเชียวนะ คือมันสวยจริงๆนะสีฟ้าเนี่ย เขาก็ชวนเข้าแต่หอคอยนรกซะจริงๆนะเหลืออีกแค่สองด่านครับ เจอกับเจ้าดานิก อู้มือสังหารตัวแรกตั้งแต่อยู่ในแอตแลนติสมาเลยนะเนี่ย ทำไมไม่พูดล่ะ ไม่อยากพูดข้าแค่ไม่อยากพูดเฉยๆอะ นักฆ่าความเงียบรู้จักไหมอู้รู้จักแล้วจ้ารู้จักแล้วอย่าทำลุงเลยนะอุ้ย นั่นคริเองเหรือ150,000เลยเหรออู้ อัศจรรย์ ลุงติดคริ150,000กว่าเลยนะเนี่ย มันแรงใช้ได้ แรงมากๆครับเมื่อกี้คือ150,000ครับแล้วก็มีอันเดียวแค่อัพแหละครับอัพความเร็วครับแต่ว่ามันก็จำเป็นไหมก็จำเป็นในการหลบ ความสามารถของบางตัวนะครับ ดูซิว่าผมจะไปได้กี่ตัวนะครับซึ่งครั้งล่าสุดที่ผมเล่นลองเล่นดูผมไปได้แค่ตัวเดียวครับ <laughs> คือแบบ เปิดมาเจอมือสังหารเลยเด้อนี่ยายเดี๋ยวฟัน ตะแกต้องไปอุ้ยเจ็บเนาะนี่ไปเลยอู้ออกออกใจเย็นออกให้ นี่ นี่นะอุ้ยดาบยกเอ็งไปโคลสซัดล่องไหนอุ้ย ว้ายว้ายว้ายนี่แบบนี้น่ากลัวนะแบบนี้น่ากลัวลุงกลัวลุงกลัวอย่าอัศวินฮังการีมาคนละอัศวินนะอันนี้ โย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 ไม่ชีวิตลุงด้วยโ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 ยเลยโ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 ยใช่เป็นไปได้ไงว้า ติดพิษตาย มันยังไม่ได้ออกโลกเลยดูฉันวิ่งติดหิน ฉันไม่เชื่อเลยว่าฉันจะวิ่งติดหิน ตาแก่บ้าเอ้ย <laughs> เป็นภาพที่ตลกนะครับคือมันวิ่งติด พื้นปูน มันไม่ใช่พื้นปูนเวลามันเหมือนหินนะ เจอกับเจ้าลอเบส ไอ้เพื่อน เอ็งเห็นด้วยกับฉันไหมที่ว่าเราจะพุ่ง ฉันพุ่งเปิดก่อนแล้วเอ็งพุ่งตามเลยหรือเปล่า skill ยัง cooldown ไม่เสร็จเนี่ยเพื่อน ฉันเห็นด้วยกับนายนะ B1 ฉันก็เห็นด้วยกับนายเหมือนกัน B2 B2 ทำไมเอ็งพุ่งไม่โดนล่ะ B1 เอ็งก็พุ่งให้มันโดนก่อนสิ อุ้ยแล้วพวกเอ็งจะเล่นเถียงกันทำไมลูกพุ่งใครพุ่งมันก็ไม่ค่าถูกกันแล้วถ้าข้าผ่านมาข้าก็ แย่เหมือนเดิมเลยแบบนี้ มันหลบได้อะ B1 เยี่ยมมาก B1 B1 แกทำได้แล้วอู้เหลือแค่ฉันมาสินะ B1 ไปก่อนเพื่อนเลย อู้ไม่นะผมติดเลือดไหล ลุงไม่น่าติดเลือดไหลเลยดูสิเลือดลุงไม่เพิ่มเลยโอ้2 ดาวไม่ใช่3 ดาว เจอกับ อาคเวล เอาเจ้าจะไปหาที่โคลอสเซียมทำไมก็คืออยากจะไปคุยกับนายท่านเฉยๆนายท่านเจ้าแล้วยังไง โอ้ยเจ็บเนาะเจ็บเนาะ20,000 กว่าเลือดเลยแผ่นดินไหวของเจ้านี่มันแรงใช้ได้ แรงจริงๆให้ แรงเรามันยังไง แรงแล้วข้าเจ็บนะสิแต่เอ็งแทงหลังข้าข้าก็เจ็บเหมือนกันล่ะนะ อู้เดี๋ยวน่าจะติดคลิกไม่ติด ไม่ติด แต่ว่ามันก็เจ็บแล้วก็ล้มไปในที่สุด3 ดาวด้วยเย่มันชอบ3 ดาว มาดูกันครับว่าบอสเวล120เป็นตัวอะไร เพชร275 เมตรให้แล้วสึกมีบางอย่างไม่เข้ามาพากลนะ หายไป ถ้าแกมาทำอะไรที่นี่อู้พี่ป่ายักษ์พี่ป่ายักษ์เล่นปลาหอกระดับหัวผมเลยเหรอโอ้ยเย่ละโอ้ยเฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ยอู้โยโยมันเกิดอะไรขึ้น อุ้ยแล้วมันมาโดนได้ไงข้าถามเองก่อนเจ้าป่ายักษ์ อุ้ยอะไรเนี่ย หอกยักษ์ระดับหัวของเองนี่มันหลบยังไงเหรอ นี่แหละเอ้ยมันขัดไม่มันขัดได้หรือเปล่ามันขัดได้นะแต่ว่าว้า อู้เจ็บหอกระดับหัวมันซะด้วย อู้แพ้ปวดพอแพ้ครั้งแรกเลยเหรอเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับ ผมจะ เอาพลังงานคืนเราจะกลับมากันอีกทีในตอนที่พลังงานเต็ม skip กลับมาแล้วนะครับผมซึ่งครั้งนี้ผมจะเก็บกระโดดเงาไว้ ยังไม่เข็ดอีกเลยฉันจัดการแกน่วมไปแล้วนะทีนึง อ้าวอุ้ย stun นี่แหละต้องเจอเราขัดมันด้วยเอฟเฟกต์เราต้องขัดมันด้วยเอฟเฟกต์ stun นะครับดูแล้ว skill ปล่อยไฟของมันเนี่ย อุ้ยผมก็ไป warp มาไม่ warp ตอนที่หอกอยู่ด้านหน้าอุ้ยมันปาหอกบ่อยเกินไปไหมเนี่ยอุ้ยโอ้ยยังแค่นี้ยัง stun โอ้โหดมากเจ้าไทรทันให้เจอปลายักษ์ล้างปลายักษ์ไปหน่อย นี่ตีครับโอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่ไม่โดนด้วย ใช้แสงประกายวิบวับสิ เจ้าไททันมันเหมือนปลาอะไรนะปลาตกเบ็ดหรือเปล่านะเนี่ยไม่นะไม่นะนี่ stun อุ้ย stun ไม่โดนอ้าวอู้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวสู้ยากแล้วเนี่ย ยังไม่เข็ดอีกเลยจะมีรอบ3อีกเลย boost damage มาด้วยเหรองั้นจะต้องสั่งสอนแกสักหน่อยฉันต่างหากเราที่ต้องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยมันขัดมันต้องตี combo ด้วยสิมันถึงขัดได้ นี่ผมต้องตีหลังมันแล้วสิมันถึงจะตาย ต้องตีพยายามตีด้านหลังมันนะเนี่ย นี่เนี่ยโอ้ย แกขัดฉันทำไม ใครอยากจะให้แกปล่อยแสงเราจะปอยักษ์ ไททันนี่เหมือน ชื่อดาวดวงหนึ่งเลยนะดาวบริวารของดาวเสาร์หรือเปล่านะดวงจันทร์ไททัน อุ้ยคอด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 อุ้ยเจอห้องอัดหน้าไปหน่อย ฉันก็เองก็ดูหน่อยค่าฟันหลังเองครั้งละ 3,000 30,000เนอะ 70,000คิดว่าเก่งหรือไงเหรอฉันตีแรงกว่าเยอะอู้ ฝันเป็นหัวก็แกจะทำได้ ให้ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ คิดจะมาทำอะไรที่แอตแลนติสจะมาเป็นฮีโร่เหรอ อู้เป็นไม่ได้เป็นฮีโร่แค่เขาเรียกมาเฉยๆดีกว่าติดอยู่ในอเวจีนะ คนบาปหรือไปติดในอเวจีปอบอบปอบอบ ให้แล้วไม่บาปแล้วเองไปอยู่ในอเวจีได้ไง จะพูดถึงได้ไหม เจ้าปลาตกเบ็ด ฉันไม่ใช่ปลาตกเบ็ดอุ้ยเจอหอกระดับหัวไปหน่อย อุ้ยหอกระดับหัวของเทะเตรียมตัวโอ้ยโอ้ย อ้ายกว่าจะได้ อ้ายไม่นะฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันกูต้องหอกที่พูดสามดาวของฉัน เหลือดาวเดียวครับ ท้ายว่ามันก็ต้องซื้อเพชรมาแต่ไม่เป็นไรครับเราได้คืนเยอะเลยนะ แล้วก็ได้หมวกใหม่ครับที่เหมือนมีเอฟเฟกต์อะไรแปลกไปหรือเปล่า เราเสียแวมไพร์ไปครับแต่เราได้ชะงัก มีโอกาสชะงัก 19% เลยนะก็เยอะกว่าเดิมครับ อัพความเร็วครับ เหมือนกับสู้เจ้าไททันเมื่อกี้คือมันก็ ค่อนข้างยากนะครับเรามาเล่นด่านพิเศษที่สู้กับเจ้าพีมอสกัน อู้เจอมาแล้วยังมาเจออัศวินคู่อีกเหรอ เราเป็นอุ้ยใจเดียวกันด้วยพวกเองเป็นฝาแฝดกันเลยเราไม่ใช่ฝาแฝดเราหน้าตาเหมือนกันตรงไหนเองดูยังไงอะฮะนี่แหละ ก็แค่ดูแบบคนมีตาไม่ได้หรือไงดูผิดลุงแก่ลุงเลอะเลือน แก่เหรอ หน้าตาก็ไม่แก่เนี่ย กูจะฟ้าหมวกตำนานเองจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะ เองก็สุขรู้มารยาทหน่อยสิน้องชายเห็นไหมเรียกน้องชายกันแล้ว ไม่ได้แปลว่าฉันจะเป็นแฝดกันสักหน่อยนี่ฉันไม่นี่นะฉันไม่ได้เป็นแฝดกันนะ แต่ลุงเองก็ไม่รู้จักพวกเองนะพวกเองจะมาทำร้ายลุงให้หีบสมบัติลุงเลยหรือเปล่าลุงอยากได้หีบสมบัติ ใครทำร้ายพี่ชายฉันทำไม เดี๋ยวเจอแดช พุ่งมาลึตะยู อุ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย ยังไม่ได้พุ่งเลย อุ้ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยลุงก็ได้2 ดาวนะ มาลุ้นกันครับว่าได้รับอะไร ชุดเกราะระดับตำนานใหม่ได้เอฟเฟกต์แวมไพร์คืนแต่ว่า ต้องเสียฟื้นฟูพลังชีวิตโอ้มีอะไรไม่มีค่าแลกเปลี่ยนเนี่ยเราเสียฟื้นฟูพลังชีวิตแถมอัตรา critical เราอยู่แค่ 5% ครับคือน้อยมากแต่ความเสียหายเราแรงนะ น่าจะหลักแสนเหมือนเมื่อกี้แหละครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ถ้ากดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมเย่ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน เย่